ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อกขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องการคุณขวัญนะฮะเดี๋ยวเห็นว่าจะมีธุระไปต่ออีกเนาะ
ครับ ครับ
เรื่องนี้ส่งชื่อเรื่องมามันไม่ใช่เพลงใช่ไหม
ครับผมครับผม ไม่ใช่เพลงครับพี่
อ่า
เป็นชื่อเรื่องเลยครับ
ยายสำอาง
ยายสำอาง
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครเล่าให้ฟังฮะ
ใช่ครับผม ก่อนจะเข้าเรื่องยายสำอางเนี่ยผมขออัปเดตเรื่องราวอะไร
หืม
สั้นๆสักนิดนึงก่อนได้ไหมพี่เป้
อ๋อได้ดิได้ดิ
เมื่อ ประมาณวัน อาทิตย์ที่ผ่านมา ผมไปส่งของให้ลูกค้าคนหนึ่ง เขามาซื้อเสื้อผมคือเขาไม่ใช่ FC ผมจากเรื่องเล่านะแล้วก็ไม่ใช่ FC จากไหนทั้งนั้นเขาเป็นลูกค้าเก่าผมที่แบบว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมเนี่ยเล่าเรื่องผี
อืม
เขาก็บอกเอ้ยพี่ขวัญเสื้อแบรนด์สเก็ตแนวสเก็ตมีหรือยังฮะผมบอกผมมีแล้วตัด ก็คือนัดส่งของกันอ่ะเขาจะเหมาเสื้อผมอ่ะผมก็จะคัดแบรนด์กีฬาพวก แวนพวกวอลคอมพวกอะไรพวกเกี่ยวกับสเก็ตพวกเซิร์ฟพวกนี้ครับ
ครับ
คัดให้เขา50ตัว ก็คือนัดที่รับส่งกันเรียบร้อยแล้วเพราะว่าซอยที่ผมจะต้องไปส่งของให้เขาเนี่ยมันไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่
อืม
แต่จังหวะวันนั้นอ่ะ ผมหากุญแจรถ2คันไม่เจอหมายถึงกุญแจมอไซค์อ่ะ ผมก็เลยจำเป็นต้องเอารถตู้ไป
ครับ
ตอนนั้นมันเป็นเวลาช่วงประมาณ บ่าย 1บ่าย 2อ่ะกลางวันแสกๆเลย ผมก็ไปถึงที่นัดหมาย
อืม
ก็คือเอารถตู้คันสีขาวประจำของผมไปนะ ผมไปถึงที่นัดหมายปุ๊บมันจะเป็นวัดวัดหนึ่งผมเอ่ยชื่อวัดไม่ได้แล้วก็ พอไปถึงวัดวัดหนึ่งเนี่ย ผมก็นัดที่ประจำเขาอะแต่จังหวะนั้นอะผมรออยู่บนรถ
อืม
พอเขามาปุ๊บผมก็หอบของ จากรถอะ ลงส่งให้เขาปุ๊บปั๊บจ่ายตังค์เรียบร้อยเขาไป เรื่องกับผมเขาจบไปแค่นั้นไม่มีอะไรแต่จังหวะผมกลับมาขึ้นรถพี่เป้
ครับ
ผมอารมณ์ไหนก็ไม่รู้เหม่อลอยหรืออะไรเข้าเกียร์ผิดอะ
อืม
คือรถจากเกียร์ว่างมันเป็นเกียร์กระปุกใช่ไหม
ครับ
ผมจะต้องไปลงเกียร์2แล้วก็ออกตัวผมดันไปเข้าเกียร์ถอย
หุย
แล้วผมก็แบบ แล้วรถมันก็ถอยโดยที่ผมไม่รู้ตัวผมก็ปล่อยคันเร่งปุ๊บรถมันก็ถอยปุ๊บมันก็ค่อยๆเหยียบข้างหลังคลืดผมเอ้ยเอาแล้ว แล้วก็มีเสียงลุงตะโกนมาจากแถวนั้นนะเฮ้ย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 
อืมอืม
ผมก็เลยรีบลงจากรถก็คือดับเครื่องก็คือ รถอะล้อรถมันเกยที่จอดขึ้นไปแล้วก็ไปปีนทับไอ้แผงเหล็กของเขาแล้วก็แผงเหล็กอะมันทับไปพิง กำแพง
อืม
ซึ่งมันเป็นกำแพงวัดนะครับพี่เป้
ครับ
ผมก็ลงมาแบบดีนะที่เบรกทันไม่ได้ทำให้แผงเหล็กมันงอหรืออะไรอ่ะ
อืม
ก็คือเดินหน้าปุ๊บมันไอทุกอย่างมันกลับคืนสู่สภาพเดิมใช่ไหมผมก็ลงไปดูความเสียหาย แล้วก็ลงจะไปขอโทษลุงที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ ผมก็ยกแผงเหล็กออกพี่เป้
อืม
ปรากฏว่ามันเป็นช่องคอนโดของวัดพี่เป้
เฮ้ยที่เขาเก็บศพอะนะ
ใช่ครับ
เออ
แล้วสายตาผมอะเหลือบไปเห็นป้ายหนึ่งโหผมสะดุดใจมากเลย
เฮ้ย
ชื่อนายบูรณะแซ่จุดจุดจุดพี่
เอ้ย
แล้วรูป กับวันเกิด กับวันตาย รูปอะคือผมมั่นใจแล้ว
อย่าบอก
กูไม่ต้องตามหามึงแล้วไอ้บู
เฮ้ย ขวัญ
ครับผมเจอนายบูรณะแล้วพี่
เฮ้ยขนลุกขนลุก บู
ไอ้บูที่สอนผมเล่นสเก็ตอะสอนผมลงแรมอ่ะ
เฮ้ยถ้า skater เจอหมาผี
ใช่
เฮ้ยขนลุกขนลุกต่อ ต่อยังไง
แล้วผมก็แล้วไอ้ที่ผมไปเหยียบอ่ะ มันนอกจากแผงเหล็กอะนะมันมองลงมามันเป็นขวดน้ำท่อมเต็มเลยเหมือนใครไปเซ่นไหว้มันประจำอ่ะ
เออ
เพราะในเรื่องจำได้ไหมว่ามันเล่าให้ฟังว่ามันกับเอ็กเอ้ยมันบอกว่าไอเอ็กชอบกินน้ำท่อม
ใช่
ให้ผมมาเอาไปไหว้เอ็กที่วัดวัดหนึ่ง แล้วไอ้วัดที่ผมไปส่งของให้ลูกค้าวัดเนี้ย
โอ้ย
มันเป็นผมขอใช้ชื่อสมมุตินะพี่เพราะเดี๋ยวเหตุการณ์มันพาดพิงกันอยู่
อืมอืมได้ฮะ
มันเป็นเกี่ยวเนื่องกับเรื่องคดีด้วยเรื่องเนี้ย
ครับ
สมมุติว่าละวัดลิงขบนอกละกัน <laughs> ที่ผมไปเอาขวดน้ำสมุนไพรเนี่ยไปไหว้เอ็กเป็นวัดลิงขบนอกนะ
อืม อืม
และไอ้วัดลิงขบในเนี่ยคือวัดที่ผมมาส่งของให้ลูกค้าแล้วมาเจอคอนโดป้ายตอนที่ถอยรถแล้วมาเจอคอนโดป้ายของไอ้บู
เออ
และไอ้ลุงที่เดินมาเฮ้ยเฮ้ยน่ะเขาก็เป็นคนของวัดของพื้นที่แถวนั้นนั่นแหละ
เออ
เขาก็ลงมาก็เหมือนมาช่วยดูว่ามันมีพื้นอะไรของวัดเสียหายมั่งเพราะว่า ไอ้ตะแคงแผงเหล็กอ่ะมันพาดไปอยู่ ตรงไอ้หน้าหลุมศพพวกนั้นหมดเลย
โอ้ย
แต่ก็ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะพี่แค่ดึงออกมาแล้วก็แค่ไอ้ขวดน้ำผลไม้เท่านั้นแหละที่มันล้ม
ครับ อืม
สรุปคือไม่มีอะไรแล้วผมก็เลยถามว่าลุงครับ ลุงรู้จัก คอนโดช่องนี้ไหมอ่ะ
อืม
เขาก็มอง เอารู้ดิเด็กในซอยโอ้โหเข้าทางผมเลยดิ
เออเออ
พี่เพมันไม่ต้องสืบกันมากเลยอ่ะ
ครับ
คือลุงอ่ะแกเป็นเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับวัดอยู่กับตรงนั้นอยู่แล้วครับ
อืม
แล้วเผอิญว่าผมอ่ะถามถูกตัวพอดีเพราะว่าแกก็เป็นคนจัดการเกี่ยวกับช่องอยู่ตรงนั้นพอดีแกบอกว่า ศพนี้โดนผมก็จะถามว่าศพนี้เป็นอะไรตายผมรู้ว่ามันตายแล้วนะพี่เป้
ครับ
เดือนมีนาปี62
อืม
เขาเสียตั้งแต่62แล้วนะ
2 ปีที่แล้ว
ปีเดียวกับที่เสีย
3 ปี 3ปีเออ
เสียกับที่ปีเดียวกับที่ ปีเดียวกับจานหนุ่ยเลยแล้วที่มันน่าขนลุกคือ26กรกฎาคมเนี่ยมันเกิดวันเดียวกับผมแต่ว่ามัน เกิดปี30พี่ ถ้านับรอบไปแล้วมันรอบตรง12นักษัตริย์แม่งตรงรอบกับผมเป๊ะเลยบูอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรของคุณขวัญวะเนี่ย คุณเนี่ยนะแต่ละเรื่อง
เนี่ยคือที่ผมจะอัปเดตแล้วที่ผมก็เลยถามว่าแล้วมันตายเพราะอะไร มันตายเพราะมันโดนยิงมันโดนยิงผิดตัวมันเกี่ยวพันกับพี่ชายของไอ้บูเกี่ยวพันกับเรื่องยาเสพติดแต่พี่เป้แล้วก็
อืม
คนที่ยิงมันก็คือมันตายคนละเวลากับไอ้เอ็กซ์ตายก่อน
โอ้ย
แล้วมันตอนนี้มันเกี่ยวพันกับเรื่องคดีอยู่เรื่องคดีความอยู่ผมก็เลยไม่อยากพูดเรื่องอะไรมันมากไปกว่านี้พี่
เออเออ ครับ
เพราะมันตายลักษณะเนี่ย
อืม
แต่ก็คืออัปเดตให้รู้นะครับว่า ผมรู้แล้วว่าไอ้บูอยู่ไหน
โอ้ยคืออย่างที่ผมบอกคุณขวัญเอาไว้ตั้งแต่เรื่อง skater เจอหมาผีเนี่ยฮะคุณขวัญก็จะตามหาบูผมเคยบอกว่า
อ่า ใช่
ไม่ต้องไปตามหาเดี๋ยวบางอย่างอ่ะ
ใช่
มันจะเจอเอง
นั่นแหละคือแล้วพอผมมารู้เรื่องอุ้ยผมขนลุกแล้วลุกอีกคือแบบเฮ้ยบางอย่างมันเราไม่ต้องไปเหนื่อยกับการตามหาเลยว่ะไม่ต้องไปสืบเสาะเพาะแคะเลย
อื ม เหมือนรอเวลา
เนี่ยตอนนี้เรารู้แล้ว ทั้งหมดเนี่ยผมมีคลิป เฮ้ยอันเนี้ยไม่ใช่คนถ่ายให้กูผมมั่นใจเลยพี่เป้
ทิปอะไรคลิปอะไร
คลิปยังอยู่ ก็คลิปที่ผมลงไงคลิปที่ผมลงจากแรมอ่ะแล้วมันถ่ายให้อ่ะ
อ๋อเออเออ
ที่มันพูดว่าเอ้ยพี่ก้มหน้าเยอะๆพี่ทรงตัวดีๆนั่นน่ะมันไม่มีเสียงมันเลยมันมีแต่เสียงมันมีแต่ไอ้โพนี่เดินผ่าน
อันนั้น โอ้โหเฮ้ยต้องเก็บคลิปนั้นเอาไว้เป็น
เนี่ยผมยังเก็บอยู่พี่แล้วคลิปนี้ก็ยังอยู่เนี่ยมันเป็นหลักฐานเดียวที่ผมเชื่อว่าเอ้ยเรื่องนี้แม่ง
โอ้ย อ๋อครับ
Amazing ปาจิงโกะ
อืม
แต่เราจะไม่ไปลบหลู่หลุมศพผู้ตายหรือว่าอะไรพวกนั้นด้วยการไปถ่ายภาพเขามาลงนะพี่คือขอละไว้แค่ตรงนี้แล้วกัน
ถูกดีแล้วฮะ ใช่ฮะแล้วก็
แล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีความด้วย
อยากจะให้เพื่อนๆที่ฟังอยู่ไม่ต้องไปหาวัดนะฮะว่าเชื่ออะไรเพราะว่าผมคิดว่า มันจะกลายเป็นการก่อกวนหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนะฮะนะ
ใช่มันจะกลายเป็นว่าเขาอยู่ของเขาดีๆแล้วเราจะกลายเป็นว่าเอาเรื่องของเขามาพูดแล้วก็ไม่จบไม่สิ้นพี่เอาเป็นว่าฟังเป็นแค่เรื่องสนุกแล้วกันนะถ้าใครไม่เชื่อ
อาจจะไม่สงบสุข อืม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  เออ นะฮะในการถอยรถถอยเกียร์เนี่ยผมเชื่อว่าคนขับรถเกียร์กระปุกเนี่ยน่าจะชำนาญมาแล้วแต่ว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่าง
คือ โถพี่เป้
เออ
อารมณ์ไหนวะผมไม่เข้าเกียร์ถอยอะผมอยากจะรู้ตัวเองอะ
มันยากนะมันตรงข้ามกันเลยนะ อืม
แล้วที่จอดมันกว้างไม่ได้แคบหรือว่ากดดันใครมากดดันให้เราต้องลนลานเลยพี่เป้
อืมถูกมันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างดลจิตดลใจให้คุณขวัญน่ะได้เวลาเหมาะเจาะที่จะได้เจอกับคำตอบตรงเนี้ยแน่นอนผมว่าใช่
แล้วลานสเก็ตกับไอ้สองวัดที่สองศพนั้นมันอยู่อ่ะมันเหมือนลานสเก็ตอะมันอยู่ตรงกลางพี่เป้
อืม โอ้โฮ
แต่ผมไม่รู้แล้วนะว่ารายละเอียดของแต่ละการตายแต่ละคนเป็นยังไงแต่รู้แล้วล่ะว่าไอ้บูน่ะไม่ใช่คนแน่นอนแล้ว 1000% แล้วผมเคลียร์แล้วตอนนี้
อืม โอเค
แล้วเดี๋ยวผมก็ทำบุญให้มันบ่อยๆนะตอนนี้ผมมีคนที่ผมต้องทำบุญให้เยอะเลยเวลาที่ผมใส่บาตรตอนเช้าอ่ะ
เออครับ นะฮะนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดอัปเดตแล้วก็บทสรุปั
อ นนี้อัปเดตบทสรุปเกี่ยวกับ
เออ
skater เจอหมาผี
ถ้าใครยังไม่เคยฟังนะฮะเรื่องนี้ จะรู้เลยว่าบทสรุปของเรื่องอะไรลองกลับย้อนไปฟังเรื่อง Skater เจอหมาผีนะครับผมตัดคลิปแยกเอาไว้ให้แล้วนะครับโอเค
ครับผม
ขอบคุณมากที่เอาเรื่องสรุปของเรื่องของบูนะมาเล่าให้เราฟังนะครับก็หายข้องใจแล้วว่า เขาคือใคร
ว่าให้บูไปไหน
<chuckles>